ครับพี่น้องครับ หวัดดีพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้อง FC ช่องแดงบึงพลาญชัยสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำอีกครับนี่แหละเลาะอยู่แถวเก่านี่แหละครับนี่ มื้อนี้พาพี่น้องมา เข้ามาบ้านวังยาววังเจริญ ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดอีกมื้อหนึ่งครับ นะครับมามื้อนี้ บ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้น้ำลวดถนนแล้วครับนี่ นะครับที่ผมมามื้อนั้นน้ำยังบ่ทันลวดนะครับ นี่แหละผมว่าอีกบ่เกิน 2-3 มื้อลวดแน่นอน มามื้อนี้ลวดแล้วครับนี่ นี่แหละครับถนนเข้าไปนี่เข้าไปบ้านวังยาววังเจริญเด้อพี่น้องเด้อนี่เข้าไปนี่ครับนี่ แล้วก็กลับขึ้นมาทางนี้แม่นเข้าไปบ้าน หนองแจงครับนี่ เข้าไปบ้านหนองแจง นะครับตำบล พลับพลาอำเภอเชียงขวัญนะครับ นี่แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำเลาะเบิ่งน้ำครับ นี่แหละครับน้ำลวดถนนแล้วครับนี่ นี่ลวดแล้วมื้อนี้ครับ ลวดถนนแล้วเบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำไหลครับนี่ นั่นแหละครับนี่ มามื้อนี้ลวดถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำห่างกันเป็นเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่ทางนอกนี่ห่างเป็นเม็ด นะครับทางใต้นี่ก็ กำลังไหลลงมาครับนี่ เต็มที่เลยครับนี่น้ำครับนี่ ไหลแห้งพร้อมครับ เอา เป็ดกระหลงหมู โอ้ยเป็ดไผ่น้อนี่น้อ น้ำพัดมาแต่ใส่ผู้เป็ดก็ได้ โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้งน้ำครับนี่น้ำลวดถนนแล้วครับมามื้อนี้ครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำมื้อนี้ณวันที่6 พฤศจิกายน 2564เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพาพี่น้องมาครับนี่ นี่แหละครับออกไปนี่ไปบ้านหนองแจง นะครับถ้าขึ้นไปนี่เข้าบ้านวังยาววังเจริญ ผมว่าสิพาพี่น้องเข้าไป ไปบ่ได้พี่น้องน้ำหลายครับ ก็เลยเอาฮอดนี่ละ จากหม่องน้ำลวดหม่องนี้ เข้าไปในนี่ประมาณ เกือบกิโลพอดีพี่น้อง 700-800 เมตรพอละผมว่า เบิ้งพี่น้องเบิ้งน้ำครับนี่ ลวดถนนแล้วครับ ลวดเต็มที่แล้ว นี่มาเมื่อนั้นบ่ท่านลวดนะครับ มาเมื่อนี้ลวดเรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับพาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำ นะครับแต่ละมือแต่ละเว้นมื้อนี้พาพี่น้องมาทางบ้าน วังยาววังเจริญครับเบิ้งกับเบิ้งม่วงน้ำมหาศาลครับ ยังขึ้นทุกมือได้พี่น้องเด้อ นะครับ นี่แหละครับน้ำครับมื้อนี้ครับณวันที่6พฤศจิกายน 2564 ครับ นี่แหละครับรถเพิ่นมาเอาปูนมาเททางใน นะครับกำลังเทปูนทางในครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับเบื้องน้ำครับนี่ นะครับมวลน้ำ มหาศาล น้ำไหลเป็นตะไน นะครับห่างกันเป็นเม็ด นี่แหละรถเพิ่นเอาปูนของมาเททางในบ้านเพิ่นครับนี่ ผมว่าอีกจัก2 มื้อ 3 มื้อนี่ รถ ผ่านมาได้เด้อครับเด้อถนนเส้นนี้ครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เริ่ม ไปยากแล้วครับเพราะว่าน้ำมันไหลแห้ง นะครับน้ำไหลแห้งแล้วก็ เป็นตะย่านนะครับน้ำไหลแห้งมันน้ำมันเขินกันหลาย นะครับ นี่แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมามื้อนั้นน้ำบ่หลาย บ่ทันได้ลวดถนนนะครับแต่ว่ามามื้อนี้ลวดเรียบร้อยแล้วครับนี่ จากนี้เข้าไปในบ้านนี่ เกือบ 700-800 เมตรพุ่นละผมว่านี่นี่มองน้ำลวดถนนอยู่นี่ครับนี่ ลวดเรียบร้อยแล้วครับมามื้อนี้ครับ โอ้ย น้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังขึ้นอยู่บ่เศร้าครับ นะครับจุดพิกัดอยู่บ้านวังเหย้าวังเจริญครับ สำหรับในบ้านเพิ่น นะครับบ้านวังเหย้าวังเจริญว่าสิพาพี่น้องก็ไปเบิ่งเข้าไปบ่ได้ครับมันน้ำไหลแห้งผมก็เลยย่าน ขี่มอเตอร์ไซค์มากับย่านรถพาลงคลองเนาะเอา ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนนะครับจังเลาะกันไปเบิ่งทางนาเพิ่น นะครับ นี่แหละครับเบิ่งมวลน้ำครับเบิ่งน้ำไหลครับนี่ นะครับ น้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังขึ้นอยู่เสมอ หลายคือเก่า นะครับ พวกเราลงไปทางพุ่นก็หลาย นะครับไหลข้ามถนน มาสิพาพี่น้องเลาะขึ้นไปเบิ่งเขาไปบ้านหนองแก้งครับนี่ นะครับเขาไปบ้านหนองแก้ง นะครับมาครับตามมาครับ นี่แหละครับมาฮอดช่วงนี้น้ำบ่ทันลวดครับนี่ เขาไปนี่เขาไปบ้านหนองแก้งนี่ยังอีก ไกลเติบน้ำบ่ทันลวดครับแต่ว่าผมว่ามื้อแลงหรือว่ามื้ออื่น ถ้าน้ำขึ้นอยู่จังซี่ลวดแน่นอนครับนี่ มองนี่เนี่ยมองว่ายางเบิ่งอยู่นี่ครับนี่ เพราะว่าน้ำมันสิล้นเข้ามาแล้วครับนี่ น้ำสิล้นตะลิ่งเข้ามาแล้วสิล้นเข้ามา ทางพี่แล้วครับนี่สิลวดถนนแล้วนะครับ นี่เขาไปบ้านหนองแก้งเด้อพี่น้องเด้อมาครับตามมาครับ มาฮอดมองนี่มาเบิ่งมองน้ำไหลนี่แหละครับนี่ มาเมื่อนี้แห้งไหลแห้งแล้วพี่น้องเด้อ ไหลเป็นตะนายครับนี่ ไหลแห้งทางออกบุ่นบุ่นไหลเข่าจวดจวดครับเบิ้งครับนี่หมุนไตไกลลงเลยครับนี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับนี่เห็นบ่ ปุ่นไหมเบิ้งน้ำปุ่นไหม หมุนตวดตวดลงเลยครับนี่ สองทอสามทอครับอยู่หม่องนี้ครับนี่ นี่อยู่ทางนี้มันทางน้ำซี่แล้วพี่น้องเนอะอยู่นี่ละเดี๋ยวไปรอบป้านี่แหละครับน้ำซี่ครับนี่ บัดนี้น้ำซี่มันหล่นเข้ามาในนี่ครับนี่ นี่น้ำไหลเป็นตะนายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำไหลครับน้ำไหลครับไหลแห้งครับ น้ำยังไหลอยู่พี่น้องเด้อน้ำไหลอยู่ครับนี่ เบิ้งไปยังไหลแห้งบ่ครับนี่ เบิ้งครับเบิ้งครับ ว่าล่ะไหลแห้งครับบ่ นะครับ แต่แม่นคนตกลงไปนี่ ไหลเข้าไปเลยล่ะผมว่านี่ นี่แหละทางออกมานี่แหละครับนี่ พุ่นละ ลงไปพุ่นละอ้าวพุ่นละพุ่น อ้าวพื้นที่การเกษตรของพี่น้องบ้านวังยาววังเจริญเรียบร้อยไปหมดแล้วครับแถวนี้ครับนี่ เอา มาเมื่อนี้ก็แห้งหลายกว่าเก่า มาเมื่อใดก็หลายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำ มาครับย้ำมาทางนี้ครับ นี่แหละครับออกมาจากบ้านวังยาวสิไปบ้านวังแกง นะครับมาฮอดมองนี้มองโค้งนี้ โค้งเขาบ้านวังแกงนี่มามองนี้น้ำลวดอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลวดถนนละครับนี่ โอ้ยมาเมื่อนั้นบ่ท่านลวดมาเมื่อนี้ลวดแล้วครับนี่ นี่แหละครับเริ่มลวดไปแล้วครับนี่ ไหลข้ามถนนไหลผ่านถนนแล้ว ว่าน่ะไหลยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ มืออื่น ลำบากแท้ครับ นี่น้ำไหลแล้วครับลวดถนนแล้วครับนี่ นะครับมาพี่น้องตามมาครับ เบิ่งครับเบิ่งพื้นที่ครับ พื้นที่การเกษตรเสียหายเรียบร้อยแล้วครับ ท่วมหมดแล้วครับแถวนี้ครับนี่ เห็นบ่พี่น้องนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ มาครับสิพาพี่น้องเขาไปทางบ้านหนองแจงต่อครับ นี่แหละครับน้ำเริ่มลวดถนนมาเป็นหม่องเป็นบ่อนแล้วครับนี่ ที่เขาไปบ้านหนองแจงนี่ครับเริ่มลวดแล้วครับแถวนี้เพิ่นเอิ้นแถวคุยโพครับนี่ นี่แหละแถวโค้งๆแถวนี้แหละน้ำเริ่มลวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาครับตามมาครับ นี่แหละครับเริ่มลวดแล้วครับลวดมาเรื่อยๆแล้วครับไหลเข้าไปท่วมเขาให้นี่เรียบร้อยแล้วครับนี่เขากำลังเหลืองกล้วยแต่ว่าน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละขึ้นไปนี่เป็นโค้งๆเพิ่นเอิ้นโค้งบ้านคุยโพครับนี่แถวนี้ครับนี่ติดแม่น้ำซี่ริมแม่น้ำซี่เด้อพี่น้องเด้อมาครับตามมาครับ นี่แหละครับน้ำซี่ครับเดี๋ยวลงไปนี่เลาะๆป้านี่แหละนี่ติดกันเลยครับนี่ นี่ริมตะลิ่งเลยครับนี่แม่น้ำกำลังลวดแล้วครับนี่นี่ถนนครับ อยู่แถวนี่เด้อพี่น้องเด้อแถวคุยโพครับนี่ นี่น้ำเริ่มลวดถนนแล้วครับ นี่แหละครับน้ำซี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ติดกันเลยนี่อยู่ป่านี่ครับนี่น้ำซี่ครับริมน้ำซี่ครับนี่ นี่น้ำเริ่มลวดถนนแล้วครับ โอ้ยน้ำไหลครับพี่น้องครับ เอาพาพี่น้องก็ไปเบิ่งมันน้ำแกงต่อครับ มาครับ นี่แหละครับแม่น้ำซี่ครับนี่ จุดพิกัดอยู่ บ้านหนองแกงบางเง่าบางเจริญครับแถวนี้ครับแต่ว่าหมองนี้เป็นเอิ้นแถว คุยโพครับนี่เขาไปนี่เขาไปบ้านบางเง่าบางเจริญครับนี่ นี่แม่พี่น้องน้ำซี่ไหมอยู่ใกล้ๆนี่ไหม นี่น้ำซี่นี่ นะครับ แต่ว่าต่อฝั่งนี่มันอยากพังหลายแล้ว ผมบ่กล้าเข้าไปใกล้ ย่านมันพังลงนะครับ นี่พี่น้องนี่ ลงไปในน้ำซีแล้วครับนี่ โอ้ น้ำลวดหนทางแล้วครับ มาครับ อย่ามาครับ ครับ แต่เขาไปนี่ เขาไปบ้านหนองแก่งพี่น้อง มาจากบ้านวังยาว เขาไปบ้านหนองแก่งไปนี่แหละครับนี่ นี่ครับน้ำซีครับพี่น้องครับ เบิ้งครับนี่ นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่ โอ้ย น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับน้ำซีครับ ลวดถนนแหละครับ นี่แหละครับน้ำครับ หลายบ่ครับพี่น้องว่าครับนี่ ล้นถนนแล้ว เขาไปบ้านวังยาววังเจริญ อยากไปยากแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ เริ่มไปยากแล้วครับ เอา พาพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนเด้อ ที่คอยติดตามครับ นะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องแดงบึงพลาญชัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ